สวัสดีครับ วันนี้เชฟบิ๊กก็ มีน้องนุ่งมายามแต่เช้าเลยนะครับ
มาหยามเพื่อน
เออ
มาหยามเพื่อนเหรอ
อ่าก็ คือ เสร็จจากในครัว อ่า การทำอาหารให้น้องนุ่งกินเสร็จก็เราก็มา นั่งคุย อ่า มาดูผลงานครับ มาดู อ่า นี่นี่คือเป็นวิธีวิธีการทำงานของเชฟบิ๊กนะครับ อ่าให้พอเสร็จในครัวแล้วก็เดินออกมาดูพี่น้องมาถามไถ่พี่น้อง อ่า ว่ากับข้าวเป็นยังไงเค็มหรือว่า โอ้โรคไตถามหา เออ เออ หรือว่าถามหาใจไปกันครับ เออ มาดู อ่า วันนี้ก็แนะนำให้รู้จักเสี่ยอ้อยครับ เสี่ยอ้อย
โอ
เอ้ อคนนี้ส่งปลาสดให้ทางร้าน อ่าลาบเดชอุดมของเชฟบิ๊กอะครับ ก็เป็นระยะเวลาก็เกือบสิบปีครับ ก็สิบสิบสิบกว่าปีครับตั้งแต่ผมเปิดร้านใหม่ๆ ก็ยังใช้บริการปลาสดของเขาอยู่ ปลานิลสดไปโอ้ปลานิล คือคุณภาพครับ ที่ผมเลือกใช้ให้ที่พี่น้องให้พี่น้องได้กินนี่แหละครับอ่ามาดูกันว่าวันนี้ เสี่ยอ้อยกินอะไรอ่าสั่งอะไรกินบ้าง
โอ้
อ่าเนี่ยมาดูส้มตำครับ ส้มตำอันนี้คือส้มตำสูตรเจ๊แหลมครับ คืออันนี้น้ำก็จะใส่ถุงห่อกลับบ้านครับ อันนี้เจ๊อ้อยเจ๊อ้อยกินนม
หืม ใครจะใส่ฮะ
อ่า อันนี้สั่งนมนมคือ อ่า คือหลังจากที่เสี่ยอ้อยไม่ได้กินมาเป็นระยะเวลาเป็น ปีสองปีนะครับคือนม
โอ้
<laughs> เออก่อนจะทิ้งท้ายทิ้งทวนเชฟบิ๊กก็ อ่า มีอะไรที่จะมา อ่าหยอก ล้อน้องนุ่งเล่นเนาะอ่า ก็อย่าถือสากันเด้อเอออันนี้ก็ขออนุญาตอ่าถ่ายทำขออนุญาตอ่าเนี่ยคือเป็นมารยาททางสังคมแล้วก็ทางร้านด้วย อันนี้ก็จะไปลงอ่าในสื่อโซเชียลหรือว่าเอ่อ ติ๊กต็อก หรืออะไรนะครับอ่าพี่น้องคอยติดตามดูว่าจะมันฮาขนาดไหนนี่คือตัวตนของเชฟบิ๊กครับ ก็อ่าเมื่อวานนี่ ไม่ใช่คนเนี่ยที่พามา
อ้าวช่วยกูอีก
อ้า ว งาน อ่าก็หยอกล้อรู้หัวด้วยครับพี่น้องอ่าจากลาด้วยคลิปมันฮา
โอ้ อืม
ดีๆครับเชฟบิ๊กครับสวัสดีครับ